สวัสดีครับ ครับ มีคุณแทนที่ดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยของเรื่องอาหารและโภชนาการ ครับวันนี้พอมองเห็นปั๊บ นักเรียนคิดว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน ทำไมรู้ อ่าเราอาจจะทำอาหารอย่างอื่นก็ได้ มีกันไกลไหนกันไกล เอาหรือหวาน อ่าเพศขาวนะครับคราวนี้วัสดุที่เราจะต้องเตรียมก็คือมะละกอครับ ก่อนที่เราจะทำ เราจะต้องทำอะไรก่อน อ่าเตรียมวัสดุก่อนจะมาทำส้มตำได้บ้าง พริกเห็นอยู่ตรงไหน อ่าตรงสวน โรงอาหารใช่ไหมครับมีอะไรอีก มะนาวอยู่ไหน สวนหลังห้องปอ ปเสียหกมีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ ครับ สองเราตำส้มตำเสร็จจะต้องกินกับอะไร ผักผักมีไหมในโรงเรียนเรา วันนี้เราจะสรรหาวัตถุดิบจากโรงเรียน เราจะหาวัตถุดิบที่มีในโรงเรียนของเรามาปรุง นะครับเมนูส้มตำคราวนี้ คุณครูอยากจะวัดฝีมือนักเรียนว่า นักเรียนเคยเห็น ผู้ปกครองตำส้มตำไปกินแล้วเนาะเราก็เคยทำแล้วคราวนี้เราจะมีการแข่งขันกัน อ่าเคยเห็นเขาประกวดตำส้มตำไหม อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มนะครับ โดยมีหนูทดลอง คือชิมจริงๆตัดสินจริงใครกินได้ท้องเสียที่ว่ากันตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะแต่ละกลุ่มจะทำประมาณหนึ่งจานนะครับเมนูส้มตำถ้าไม่สะอาด อาจจะทำให้เกิดโรคท้องเสียได้ ปลาร้าเราใช้ปลาร้าที่ปรุงสุกแล้ว นะครับ ใครไม่กินปลาร้าบ้าง ไม่มีเลย กินไม่กินปลาร้าอย่าให้เห็นแล้วได้ก่อนฉี่เอาเลย อ่าเดี๋ยววันนี้ เราจะไปสรรหาวัตถุดิบกันก่อนเลยครับเนาะใครพร้อมยังพร้อมยกมือ ขั้นแรกเราจะหาวัตถุดิบก่อน ไปขั้นแรกไปหาถั่วก่อนไป ถั่ว ถั่วสวนสวนไหน
ตัวน้อย
เออสวนปหนึ่ง
เป็นแถวน้อย
ถั่วฝักยาว หาค่อยๆเด็ด เอาเด็ดยอดเนี่ยยอดมันจะอ่อนๆอย่างนี้ ได้ได้ ยอดสลิมเด็ดเลย อ๋อบุ้งเด็ดเลยลูก เอาไปกิน
กูถ่ายแล้วเด้อ
เด็ดไปต้นเล็กก็ต้นใหญ่ก็เด็ดไปได้ใช่ไหมครับ
เออต้นอ่อน ดูต้นนี้สวยลูกบวบอ่ะ อวบ
นั่นไงครูบวบ
เลย
อวบอวบ
เอาเยอะไหมครับ
สองคนตุนยิ้ม
นี่สวน
สวนพันธมิตร
สวนหมูน้อย
สวนมูน้อย
ของจริง
โชว์กล้อง เฮ้ยมึงอย่ามาวางตรงกลางแม่งเอามาไว้ตรงนี้
ยังยัง
โอ้มันมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
มันยังไม่แก่
อันนี้ใบกัญชาเหรอ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกนายต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ให้มั่มเกินอัตราระวังท้อ จะพัง ขอแถมอีกนิด แล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งบนของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวหิ้วแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราตำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมักเชิญตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
อ่ะพร้อมแล้ว อ่าวันนี้ เราเรียนในหัวข้อเรื่องอาหารและโภชนาการเรื่องอาหารคาวใช่ไหม อ่าวันนี้เราก็ทำยกขึ้นดูสิอ่า อะไรเมนู ส้มตำอะไรเนี่ย รวม อ่าตำรวมนะครับ เรารู้วิธีการขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ปรับไปประยุกต์ใช้วันนี้เราได้ไปหาวัตถุดิบภายใน โรงเรียน เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอาหารเราให้นึกถึง วัตถุดิบรอบๆข้างเราก่อนนะครับ วันนี้ น่ารับประทานแต่รสชาติเราไปชิมกัน เดี๋ยวคาบหน้าเรามาพบกันนะครับในการทำเมนูอาหารหวานบ้างนะครับในคาบต่อไปตบมือให้เพื่อนๆก่อนครับ